เอาว่ะจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าผมพลาดเยอะกว่าเขาอีกนะครับโอเคขอปาดปาดโอ้แล้วพี่แกได้โล่มาอีกแล้วเอาโล่แตกเมื่อไหร่โดนนะแตกปุ๊บแล้วก็คามูซาริไอ้น้องบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วโล่มึงแตกเมื่อไหร่มึงโดนเมื่อนั้นนะครับสำหรับตัวละครอย่างกราฟเนาะเอ้ยแม่งอย่างเฟี้ยวเอาแล้วใครอ่ะจังหวะนี้ปุ๊บเปิดเข้ามาอ๋อเป็นนิกะนะเอาอีกตัวนี้อยากโดนปุ๊บแล้วขอดอนลงมาก่อนปุ๊บโอ้โหแล้วพี่แกซัดกูเดี๋ยวได้ตำราเดิมทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนตำราเดิมไปน้องแล้วคามูซาริใส่โอ้โห สูตรนี้แม่งฆ่ากราฟโคตรดีทุกคนเอาดิไว้ใจพี่ได้เลยพี่ลงมาทั้งนั้นนะพี่มั่นใจขนาดนั้นนะ เอาละครับผมต้องการทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม10เปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมเพราะวันนี้ผมจะเอาโรเจอร์มาสู้กับปู่การ์ปดูนะครับผมเพราะช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นปู่การ์ปเยอะสักนิดสักหน่อยเนาะคือตัวละครพี่แกค่อนข้างเก่งเลยแหละก็เลยอาจจะเห็นเยอะผิดปกตินะครับผมผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเอาพี่ใหญ่โรเจอร์มาบวกเนี่ยคนที่เป็นบอส map เกือบจะตลอดกาลอย่างพี่ใหญ่โรเจอร์เนี่ยน่าจะสู้ไหวไหมนะครับผมเอาจริงๆไหมถ้าตามเทตัวละครหรือว่าตามที่อ่านเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างกราฟอะน่าจะได้เปรียบโรเจอร์นะครับผมแต่พอไปเล่นเกมจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าโรเจอร์มันสูสีกับกราฟมากเลยเนาะแต่แบบติดแค่อย่างเดียวเลยขอแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดก่อนอ่ะเราก็จะสามารถชนะได้เลยนะครับผมถ้าที่ไปลองเล่นโรเจอร์ดูเนี่ยถ้าเราสามารถตัดเกาะของกราฟได้ก่อนหรือว่ามีคนตัดเกาะของกราฟให้ก่อนได้เนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายชนะเลยนะครับผมคือคามูซาริใส่กราฟทีเดียวกราฟก็ตายแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็สำหรับวันนี้โรเจอร์ของผมก็อยู่ที่เลเวล100เลยนะครับส่วนเหรียญก็เป็นเหรียญ3โมอานะครับผม damage ก็เรียกได้ว่าจุกๆไปเลยเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างโรเจอร์ผมวันนี้ผมก็จะไปเล่นอยู่ประมาณ rank S บวกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งเนาะปึ๊บS บวกจริงๆด้วยนะครับทีม sup ก็อยู่ที่158นะครับเล่นกับฟี่เล่นคู่กับฟี่นิกะเนาะเอ้ยรู้ว่าเปลี่ยนด้วยเอ้ยอยากเล่นคู่กับแชงอ่ะอยากคู่หูคามูซารินะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ประมาณนี้เลยนะครับเอ้ยลืมบอก tag ไป tag ก็ประมาณ5 tag นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เสียงระฆังก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด่านแรกก็เป็นด่านลองชาวเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างเหมาะเลยแหละโอเคตานี้เจอปู่การ์ดถึง2ตัวมานี่อยากจะรอเหมือนกันนะครับโอเคไปงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผม
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。海賊どもをぶちのめす。
อ่ะโอเคทุกคนเสียงไอเกมก็เริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะเราคือค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงแล้วเจอปู่กราฟ2ตัวเจ้าโรเจอร์ถึง3ตัวพี่แกจะเอาอะไรมาสู้วะโอเคเราก็ต้องรอดูจังหวะก่อนนะครับอู้แล้วพี่แกนึกว่าจะได้ perfect dodge ตัวจังหวะนี้พี่แกหลบมาได้แล้วขอฟัดคามุซาริใส่ก่อนเลยนะก็อู้แม่งเกือบตายเลยนะก็โอเคงั้นเดี๋ยวขอชาร์จไว้เอ้าลบโอเคเรียบร้อยพลาดเลยน้องบอกเลยว่าถ้าเผลอพลาดนิดเดียวคือแพ้ได้เลยนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ปู่จะเอาหรือเปล่าอ๋อนึกว่าปู่มีโล่อยู่นะครับเลงจาบาไว้ก่อนแล้วปุ๊บดอนหรือเปล่าโอเคจาบาพุ่งไปนู่นโอ้โหแต่ว่าพี่แกแม่งได้โล่มาจากไหนอีกแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บมันขอปาดโอ้โห โรเจอร์เกิน map จัดจังหวะนี้พี่จะได้โชว์หรือเปล่าเอาโหแล้วพี่แกไปให้มันซัดปิวโอเคงั้นขอตัดโล่มาก่อนแล้วก็ขอคามูซาริใส่เลยก็แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ step ของโรเจอร์นะครับผมคือเอาจริงๆไหมผมคิดว่าตัวละครอย่างโรเจอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้ปู่การ์ปมาแต่ไหนแต่ไรเว้ยคือการออกแบบตัวละครมาเนี่ยมันไม่ได้แพ้นะก็แค่ปู่การ์ปมันเก่งเกินไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมล้มลงมาแล้วโอเคปุ๊บไปไหนไอ้น้องปุ๊บผ่านมาอุ้ยไม่โดนเหรออุ้ยพี่แกแม่งหลบระยะแล้วได้ไงเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นจังหวะที่เขาพุ่งไปตกพอดีหรือเปล่าโอเคถอยมาก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหแล้วจังหวะนี้ boost ติดเถอะ boost ไม่ติดกูตายในจังหวะนี้โอเคแล้วจะเอาไงอ่ะปุ๊บ boost ติด1 2หลบออกมาปุ๊บโอเคอย่างนั้นก็ได้ boost ทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้ชะงักเอาไงเอาไงเอาไงโอเคได้มาอีกหนึ่ง kill ทุกคนสวยมากปุ๊บดอนหรือเปล่าแชงโอเคแชงดอนเรียบร้อยแล้วก็คามูซาริเอ้าเล็งแชงแม่งโดนโรเจอร์โอเคนะผมขอปาดแชงอูแล้วพี่แกแม่งได้ perfect dodge เฉยเลยโอเคไม่เป็นไรง้างเลยปุ๊บโอเคล้มไปแล้วเดี๋ยวรอลุก1 2โอ้โห ระยะมันหมดพอดีเนาะโอ้แล้วพี่แกแม่งชาร์จอีกรอบกูโดนแน่โอ้โห โดนกราฟมาบูโฮใส่ตายเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนจังหวะนี้โอกาสแก้มือของเราก็กลับมาเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะพากเร็วพากรัวไปหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือช็อตมันค่อนข้างชุลมุนเลยแหละปุ๊บโอ้โหฮะ ลืมดูว่า boost ติดทุกคนแม่งบินมาตอนแรกโอ้ยไอ้เหี้ย perfect dodge ชิวเลยแม่ง boost ติดบินชนกูทีเดียวกูตายโอเคไม่เป็นไรทุกคนขอโอกาสเอาใหม่นะก็เมื่อกี้มั่วจริงลืมดูเลยนะเรามัวแต่ขี้โม้ โอเคมาจังหวะนี้กลับมาแก้มือเมื่อกี้คือแก้มือโง่เกินไปนะเราโอเคปึ๊บปึ๊บ dodge หรือเปล่าไม่ dodge กันก็โดนคามูไซโอ้ เนี่ยกูเกลียดจริงเลยไอ้มีโรเจอร์หลายตัวแม่งผัดกันปาดทำไมวะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมว่าเราไป ธง2ศัตรูดีกว่าแล้วธง B ดีกว่านะครับเหมือนว่าเขาก็จะกลับไปเอ้ยเขาก็จะไปธงหน้าบ้านแล้วเลือดจังหวะนี้พี่แกจะต่อยไหมเปล่าต่อยดิ อุ้ยพี่แกแม่งบูโฮเราไม่ได้ต่อยนะครับโอเคแล้วชาร์จหนึ่งเอาแล้วกาแล็กซี่ดีวายอย่างนี้ก็โดนนี่เนาะแล้วก็คามูซาริต่อเลยเนี่ย combo เนาะปุ๊บแล้วจังหวะนี้ต้องดึงธงกันอุ้ยโดนแชงทิ่มหน้ามานะอุ้ยเพื่อนดึงธงทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าถ้าทันชนะโอ้โห ชนะเฉยนะเมื่อกี้นึกว่าจะแพ้แล้วเนาะอุ้ยสวยสวยสวยเพื่อนร่วมทีมแม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับโอเคสำหรับตาแรกก็ชนะไปเนาะเอ้ยคือตาแรกค่อนข้างพากรัวเกินไปขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมพอดีมันค่อนข้างมันเลยแหละโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตาที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนจังหวะนี้เสียงระฆังก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านที่2ก็เป็นด่านรองเช้าเหมือนเดิมเลยนะครับปึ๊บเปิดมาอุ้ยเจอกราฟอยู่ทุกคนอย่างนั้นก็เจอกราฟมาเนาะพวกเล่นไป2ตาที่แล้วไม่เจอเฉยเลยนะครับแล้วทีนี้บอกว่าเกลื่อนเต็มแบบแม่งขี้โม้นี่หว่าเอ้ยคือจริงๆไม่ได้ขี้โม้นะพอเล่นจริงๆมันเห็นเยอะจริงๆเว้ยทุกคนแต่พอมาเล่นแบบพอมาเล่นอัดคลิปอะไม่ค่อยเจอไม่รู้เป็นหาอะไรนะเราแต่ว่าผมก็พอเข้าใจได้นะแบบหลายๆคนบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเล่นตัวละครอย่างกราฟกันนะเราถึงแม้จะสุ่มมาได้ก็ตามเนาะอาจจะเหมือนผมก็ได้ที่แบบผมสุ่มมาได้แต่ว่าผมก็ยังไม่เล่นมันเลยนะครับเพราะตอนนี้พี่แกแม่งยังเวล60อยู่เลยเนาะแต่ว่าจะว่าเศษพอยัดไหมมันก็พอเอ้าแล้วจะไว้อะไรอะเน็ตปิงโอ้ย กูสาเจอกราฟนะเราโอเคเราก็มาต่อเราเมื่อกี้ดีกว่าเนาะคือแบบคือเรามีกราฟก็จริงนะครับตอนนี้ผมก็ยังเป็นแค่เลเวล60อยู่เลยเนาะผมก็ยังไม่ได้ยัดมันเป็นเลเวล80นะครับผมเพราะว่าตัวละคร6ปีเนี่ยมันกราฟเพิ่งมาเป็นตัวแรกไงทุกคนแล้วตัวต่อไปอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะออกมาแก้กราฟขนาดไหนนะครับถ้ามันแก้กราฟมากอ่ะมันอาจจะทำให้ตัวละครอย่างกราฟเนี่ยเรารู้สึกเสียดายไปเลยนะครับถ้าสมมุติเราปั้นสุดไปแล้วเนาะแล้วแบบตัวละครที่ออกมาใหม่แม่งแก้เหี้ยๆแล้วกูจะเอาอะไรไปเล่นอะไรประมาณนี้เลยนะครับคือผมก็เลยยังลังเลอยู่ว่าจะยัดกราฟดีไหมเนาะผมว่ายังไงส่วนมากใครก็ยังจะไม่ได้ยัดสุดนะครับผมพวกเขาก็ต้องรอดูตัวต่อไปด้วยเนาะยกเว้นน่าจะเป็นคนที่เป็น main ของกราฟจริงๆนะครับผมแต่เอาจริงๆไหมผมก็คิดว่าตัวละครอย่างกราฟเนี่ยมันเก่งมากเลยนะคือแบบตัวจะมาแก้มันเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับโอเคพูดมากจนเกมเริ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตานี้ก็เจอกราฟแค่1ตัวเนาะพวกพี่แกแม่งมากองอยู่กับทีมของเราหมดแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรงั้นมีตัวเดียวเราก็ไปบวกกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ๊บเปิดขึ้นมาเจอใครกันเหรอโอเคพี่แกเอากราฟลงมาตัวแรกอย่างนี้ก็สวยดิอุ้ยเลยแล้วพี่แกแม่งวิ่งดุ่มๆมานี่ด้วยเอาดิพี่กราฟ Galaxy Impact ให้ผมหน่อยดิโอเคเผื่อ dodge ไปเรื่อยแล้วต้องใช้ skill แล้วนะครับเดี๋ยวพี่แกจะปาดมาเนาะปุ๊บเอ้าแล้วบูโฮไม่โดนอย่างนี้ก็โดนดิพี่ชายโอ้โหต่างคนต่างพลาดนะเมื่อกี้แม่งอย่างฮาเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอมาอุ้ยแชงทิมอุ้ยโอเคสวยหลบได้นะเราเอ้าแม่งเพิ่งหลบไปไม่เท่าไหร่สลบเรียบร้อยแล้วนะเราอู้ฮาคิหายไป1 2แล้วขอปาดต่อเลยก็แล้วกันนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้สวยปุ๊บคามินาริหลบโอเคแล้วลูฟี่จะเอาเมื่อกี้คามินาริใส่พี่จะเอาใช่เปล่าเฮ้ยคนที่เล่นกราฟตาที่แล้วนี่โอเคมาปุ๊บปุ๊บเอาอุ้ยโอ้โหบาจารังโอ้โหหลบไม่ทันโอเคมันขอคามูซาริเอาดีมามามาสวยดีครับผมจังหวะนี้บอกว่า damage ผมโคตรแน่นแล้วนะครับมาปุ๊บชาร์จเลย1 2เอาโดนดิอย่างนี้พุ่งเข้ามาไม่รู้เรื่องโอ้โหเจ็บ2เลยนะครับผมเล็งโซโลก่อนเลยก็แล้วกันปุ๊บอุ้ย dodge ออกมาไม่ได้งั้นก็คามูซาริไปเลยก็แล้วกันนะครับอู้พี่แกมีกันตายตัดเลือดโอ้โห ไม่ใช่กันตายตัดเลือดกันตายแบบเด้งเลือดนะครับโอ้ตัวจังหวะนี้เราเจ็บสุดๆแล้วเราขอถอยออกมาก่อนดีกว่าปุ๊บ โอเคขอปาดด้วยดิ <laughs> ไม่มีอะไรทำอ่ะขอปาดด้วยนะอุ้ยแล้วจังหวะนี้กลับมาปุ๊บโดดออกมาบูโฮอุ้ยโอ้โหหลบได้นะทุกคนปุ๊บปุ๊บปาดแล้วขอคามูซาริอุ้ยนี่นะทุกคน step การเล่นนะเราก็คือเวลาที่เราจะฆ่าเขาก็คือตี1 2เอาโล่เขาออกแล้วก็แบบค่อยปาดคามูซาริทีหลังนะเราบอกด้วยว่า combo นี้ยังไงกราฟก็ตายแน่นอนนะเราแต่ว่านั่นแหละคือแบบบางทีเขาอาจจะ perfect dodge ได้อาจจะทำให้เราแย่เอาเลยก็ได้นะเราแล้วจังหวะนี้แชงใหม่ก็โดนดิน้องโอ้โหโคตรแรงแล้วจังหวะนี้ลูฟี่เดินมาอุ้ยดีบาจารังรอดชีวิตไปถ้าไม่บาจารังมึงตายไปแล้วเนาะปุ๊บแล้วขอถอยมาอุ้ยเมื่อกี้ไปกด dodge ทำไมอ่ะโดนโซโลปาดแน่เลยผมว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหโรเจอร์ปาดให้เรานักเราโคตรสวยเลยปุ๊บเอาแล้วจังหวะนี้ลูฟี่เคาน์เตอร์มั่วแล้ว โอ้ยพี่แกแม่งประสานงานกันดีจังเลยวะอ้าวแล้วจังหวะนี้ติดสถานะอย่างนี้ก็เตรียมร้องนะ1 2แล้วคาวมูซาริเกือบตายเลยนะก็เอาดิลุกขึ้นมาปุ๊บ1 2แล้วหลบปุ๊บโอเคไม่ได้ perfect dodge อุ้ยเขามีการตายนะเมื่อกี้ไม่งั้นตายแล้วปุ๊บ1 2ปุ๊บโอ้โหแล้วพี่เกมแม่งโดดมาจากไหนวะเขาอุตส่าห์กำลังดวลดาบกันเลยโอเคไม่เป็นไรนักเราทุกคนงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนโอกาสแก้มือของเรากลับมาแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนว่าปู่การ์ปจะไม่อยู่ใน map แล้วเนาะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวจังหวะนี้ใครอยู่1 2 3แล้วลูฟี่อยู่ก็โดนคามูซาริไปน้องแบบไม่ดูซะด้วยปุ๊บแล้วจังหวะนี้โอเควิสตามาดิแล้วเป็นเขายังไม่เอาปู่การ์ปลงมาอุ้ยแล้วจังหวะนี้พี่แกบูติดลืมดูไปเนี่ยผมชอบตายเพราะไอ้ตัวละครเขาบูติดแล้วไม่ดูเนี่ยแม่งชอบเดินดุ่มๆเข้าไปนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้อุ้ยอยากคามูซาริหาย2 1 2 3แล้วอู้ไม่หายอู้พี่แกเคาน์เตอร์พอดีอุ้ยแต่เมื่อกี้ปาดแบบได้แม่งได้ไฮไลท์เลยนะปุ๊บแล้วง้าง1 2เอาดอนนี่ก็โดนเนี่ยน้องโอเคแล้วปุ๊บปาดปาดปาดโอเคก็ตานี้ก็น่าจะจบไปที่4ธงเลยนะครับผมโอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบว่าเพื่อนแบบน่าจะได้ kill ไปเยอะเหมือนกันเนาะเอ้าแต่ว่าเป็นMVP เป็นของเราเฉยเลยนะครับโอ้แล้วได้กี่ kill อ่ะ ปุ๊บ เอาได้7เองเหรอแล้วดูเพื่อนได้ตั้ง11 kill อ่ะแล้วแกเขาไม่ด่าพ่อกูแล้วเหรอโอเคงั้นไม่เป็นไรนะเรางั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตาที่3กันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาสุดท้ายก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตานี้ก็หวังว่าจะเจอกราฟปุ๊บ โอเคทุกคนเจอกราฟ2ตัวเลยนะเราหลังจากผิดหวังจากตาที่แล้วเนาะอุ้ยแต่ว่าลูฟี่ตัวนี้อุ้ยสวยของคุณทุกคนแต่ว่าอยากได้เหรียญลูฟี่ตัวนี้มากเลยคือผมไม่มีตัวละครมันนะเราแต่ว่าอยากได้เหรียญมันสุดๆเลยแหละถ้าเอาไป combo กับเหรียญลูฟี่แล้วก็รุจิน่าจะเก่งดีนะเราแต่ติดปัญหาเลยคือขาดเหรียญไอ้เจ้าตัวนี้เนาะโอเคไปงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผม
海賊どもをぶちのめす。
อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังดังมาเอ้ยไม่ใช่เสียงระฆังดังเกมเริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ผมว่าเราอุ้ยแล้วพี่แกเดินมา2ตัวงี้เลยมาดิ1 2ขอดอทเข้าไปแล้วพี่แกเอาแน่โอ้ยว่าจะโดดเข้าไปแล้ว skill 2สักหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าพลาดไปเนาะโอเคเดี๋ยวรอพี่แกดึงธงเสร็จปุ๊บปุ๊บเราปาดผ่านโล่ออกโอเคดอทลงมาโอ้โหเอาว่ะจังหวะนี้ผมรู้สึกว่าผมพลาดเยอะกว่าเขาอีกนะครับโอเคขอปาดปาดโอ้แล้วพี่แกได้โล่มาอีกแล้วเอาโล่แตกเมื่อไหร่โดนนะแตกปุ๊บแล้วก็คามูซาริไอ้น้องบอกแล้ว <laughs> โล่มึงแตกเมื่อไหร่มึงโดนเมื่อนั้นนะเราสำหรับตัวละครอย่างกราฟเนาะเอ้ยแม่งอย่างเฟี้ยวเอาแล้วใครอ่ะจังหวะนี้ปุ๊บเปิดเข้ามาอ๋อเป็นนิกะนะเอาอีกตัวนี้อยากโดนปุ๊บแล้วขอดอทลงมาก่อนปุ๊บโอ้โหแล้วพี่แกซัดกูเดี๋ยวได้ตำราเดิมทำอย่างนี้เดี๋ยวโดนตำราเดิมไปน้องแล้วคามูซาริใส่โอ้โห สูตรนี้แม่งฆ่ากราฟโคตรดีทุกคนเอาดิไว้ใจพี่ได้เลยพี่ลงมาทั้งนั้นนะพี่มั่นใจขนาดนั้นนะโอเคพี่ดึง <laughs> พี่ลืมนับเวลาปะเนี่ยโอเคโอ้โหตัวจังหวะนี้โดนซัดมาโคตรเจ็บทุกคนเดี๋ยวรอก่อนตีหนึ่งปุ๊บแล้วขอดอทออกมาแล้วของ้างปุ๊บแล้วฟาดไปก่อนหนึ่งทีเอาโล่เขาออกแล้วก็คามูซาริก็บอกโอ้โห คือแบบเราจะต้องพึ่งจังหวะแล้วก็แอนิเมชันเขาสักหน่อยนะครับผมทุกคนถ้าเวลาเขาง้างเนี่ยแล้วเราสามารถตัดโล่เขาได้เนี่ยเราก็คามูซาริต่อได้เลยนะครับเพราะว่าตอนที่เราคามูซาริเนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับทุกคนมันจะไม่มีใครขัดเราได้เนาะแล้วเราก็จะได้ kill กราฟแบบง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บแล้วจังหวะนี้เมื่อกี้พูดลิ้นรัวไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับปึ๊บเป็นนิกะเอาหรือเปล่าเอาแล้วพี่แกคามินาริมาได้ perfect dodge นี้ก็โดนดิเนาะโอเคเอาไปอีกหนึ่งดอกนะครับปึ๊บแล้วขอถอยกลับมาก่อนเป็นใครเอ่ย อุ้ยอู้แล้วใครปาดมาแชงโอ้โหแชงขาวซะด้วยนะโดนตัดเลือดไปด้วยเนาะผมว่าถ้าเขาพุ่งมาจังหวะนี้ผมตายแน่ผมว่าผมถอยไปดีกว่าเนาะปึ๊บขอถอยไกลๆเลยขอไปตั้งหลักไกลๆเลยดีกว่านะแล้วเดี๋ยวจะโดนพี่แกมา โดดคิวเนาะปึ๊บ คงต้องปล่อยธงล่างว่ะขึ้นมาโซนธงบนก็ได้นะครับผมปุ๊บ ไม่มีใครอยู่นี่เอ้าอ๋อมีคนอยู่นึกว่าพี่แกเล่นอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับโอเคแล้วเจ้านี้เป็นรุจิขอคาบูซาริด้วยอุ้ยนึกว่าจะเด้งเลือดเอาลืมไปว่าโดนตัดเลือดอยู่โอเคไม่เป็นไรถือว่ามาปราบให้เพื่อนไปนะครับโอเคมาช่วยกันดึงธงปุ๊บ เกลียดจริงๆเลยไอสถานะตัดเลือดของแชงอ่ะไม่ได้เกลียดอะไรมันคือมันนานเกินไปอ่ะคือตั้ง45วิอ่ะกว่าจะได้ทำอะไรนะคือตายไปแล้ว3รอบอ่ะแล้วพี่แกเก็บเลือดกูไปเรียบร้อยแล้วกูจะเอาอะไรกินล่ะทีนี้ปุ๊บแล้วใครโอเคเป็นโรเจอร์ผมว่ามันคามูแน่เลยมันแค่หลอกแน่เลยโอเคแล้วจังหวะนี้ผมว่ายังไงมันก็คามูใส่คาคุอ่ะปุ๊บโดนมากูว่าแล้วไอ้เหี้ยเดาไม่ผิดจริงๆเลยโอ้โหโดนคาคุเตะก้านคอสวนไปเกือบตายทุกคน1 2แล้วก็คามูซาริไปเลยพี่นับเวลารอไปแล้วโอเคงั้นจังหวะนี้พี่แกบูติดเพราะว่าเราถอยดีกว่าปุ๊บได้ perfect dodge นี่ก็สวยฟาดสวนไปเลยอู้แล้วพี่แกทำไมได้อมตะอ๋อได้คามูได้ perfect dodge เหรอโอเคแล้วจังหวะนี้โอ้โหพี่แกแม่งไปดึงธงแล้วเอาดิเหลือ15วิทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราดึงธงไม่ได้สักคนเลยเหรอแป๊บนึงขอเคลียร์ออกก่อนขอเคลียร์ออกก่อนขอเคลียร์ก่อนโอเคจังหวะนี้พี่แกล้มไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครดึงธงปุ๊บ dodge ออกมาแล้วขอคามูซาริโอ้โห ไม่ตายแล้วจังหวะนี้เพธงอ๋อ ไม่มีใครดึงธงนะก็สำหรับตานี้ของเราเนาะโอเคไม่เป็นไรนะแต่ว่าตานี้ก็ถือว่าเราได้ฆ่ากราฟโคตรเยอะเลยนะเราปุ๊บไหนขอดูดิเก็บพี่แกไปกี่ตัวนะครับผม ปุ๊บ อ๋อได้เก็บพี่แกไปแค่5ตัวนะก็แทบจะเป็นกราฟล้วนๆเลยเนาะเอ้ยถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะทุกคนตัวค่ากราฟระดับ3ดาวเลยปะเนี่ยสำหรับพี่ใหญ่โรเจอร์นะครับแต่ว่านั่นแหละครับทุกคนมันต้องพึ่งจังหวะแล้วก็พึ่งแบบเทคนิคสักนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ตัวละครไปบวกกันตรงๆแล้วก็ชนะเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างโรเจอร์ตัวนี้เนาะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปจนมาถึงตรงนี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับและใครที่ชอบตัวละครอย่างโรเจอร์หรือว่ากาวด้วยก็สามารถกดไลค์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย